สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ เอ้า โอ้ เอออ้ายกินดองเอาเสียงใส่งานโอ้ยพี่น้องอีหยังเนี่ยลาบยังครับเนี่ย
ลาบหมูครับ
หมู
ครับ
โอ้
มีน้ำตกน้ำเลยด้วย
ฮะ
มีน้ำตกน้ำละ
น้ำตกอืม
น้ำตกขัดสาลิกา
เอา
อีกแค่อันนี้
ว่าจากน้อยเนาะเอามาพี่
โอ้
เนาะโอ้จะเกลียดไงล่ะ
ผมก็ดกปกไหลอยู่คือใจหน่อยเนี่ย ผมก็ดกปกไหลอยู่คือใจหน่อยเนี่ย
เอา อะไรมาปลุก ครับเปิดแล้ว
ให้คุมบ่ โอ้
ครับครับ
อืม
ร้านเอา
ครับครับครับเอา
ครับเอาย่าง
สู้ได้ยังที่แหละ
เอาสู้ขาเขาสู้เท้าแล้ว
แต่มัน หลายอย่างมันทายมาได้เนาะแต่มันเป็นจังซี่แหละมันอยู่ที่แหละ
อืมพี่น้องเอ้า ลาบเป็ดครับเออ เป็ดผูเป็ดแม่นี่นี่เป็ดผูนี่ตัวนี้ บีทองออกมากินไข่หลังจังหวะนั่น
ตัวนั้นตัวนั้นน่ะผู
ตัวนี้เป็ดแม่เนี่ยมัน
ผูแม่
เจ๊
แม่
เอา
แบบคือยัง นั่นแหละเดนเซ่
อ่า สูตรไผ่เนี่ยสูตรไทยพุ่มมันบ่
แม่
เอาบ่หันนั่นทั้งมาน่ะบ่บ่ต้มในหนังหั่นเลยดิ หั่นเราไปล้วนครับเอาไปเกี่ยว หั่นเราไปเกี่ยวมันออก
เดี๋ยวเจเนียนนี่
เดี๋ยวการบอก
เดี๋ยวโอ้บ่แม่นเจเนียนมาท่านนะเดี๋ยวไอ้ทิศไอ้ทิศเราทิศ ไอ้ทิศไอ้เพิ่น
ไอทิศ
อืมกินเนียน <laughs> อ่าพี่น้องโอ้ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับลาบหมูครับอันนี้ลาบเป็ดครับ
แล้วก็เลยอย่าชุดอย่าไปอย่าตุ้มตุ้มแล้วก็
เอิ้นตาเนี่ยฮอดแรงก็บ่ได้กินละ
อ่า
เบิดแห้ง
เอ็นไอนี่จั่วจะจั่วจะให้เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าบาดมือของ
ไปกำลังถึงเนี่ยเอาบีบีท้าท้าเราบีท้าไปย่างเลยหัวน่ะ
อ้าวแซ่บมาดิว่าหันแซ่บมาดิ
เอาซุปเขาเจ้ามาเนี่ยเขากินแม่พวกไอ้ไอ้ยาเอาเหนียวเนาะกินว่ากินก่อนเนอะ
ยังกินแล้ว
กินข้าวกินข้าว
คุณ
หัวหน้าหัวหน้า ลุงเวทเมื่อเลย
ครับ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 
นี่นี่นี่ไหม ทำไมพักยังก็ดีพักเมกบ่พักเห็นบ่ไอ้มัน พักเมกพักกระโดดนี่
เออเนี่ยประคอเขากันก็ดู
อันนั้นอันนั้นผักความเลี้ยวเน็ตตัวนั้น
นั่นน้ำมันแซ่บอ่ะ
เป็นยัง
ผักกระโดน
ผักความเลี้ยวเน็ต
เออ ผักไม่ก็ที่จะเล่าเดี๋ยว
ผักเมกผักกระโดนเอานี่
เออ
เอาโอ้ยกินก็เอาหนองงัวงัวดอกอ่ะ
เออจะตัวดึง ครับให้ด้วยให้ด้วย หัวหน้า
ถ้าไปดูก็นิ่งนองเธอ
ผมได้เลยเด้อหัวหน้าให้เจริญ
เออครับ
เวลาคำไปแล้วหลับไม่ตื่นคืนไม่มี
ไปเขาเอิญอยู่
เออ ลุงตั้งบ่
ไปเขาเอิญอยู่เขาเขาเฮ็ดหยังดอกถูกตะคอง
เออปรับหัวหน้าเนี่ยนะ
อืม
เอ้ย เออกินให้อิ่มเด้อหัวหน้าเด้อ
เอา ไปชิม
เขาโทรมาหลายรอบแล้วนี่
เออ ลุงเมื่อ
อืมอืม ขึ้นนั่งขึ้นนั่งขึ้นนั่งดิ
สุดยอดสุดยอด
โอ้
มันได้ทับนี้
เย่เออได้ได้ได้
เดี๋ยวโดนแน่
เออเออ
แต่ว่าจีดัง
เออ
ลุงเวทเด้อลุงเวท
มันบ่ยิ้มมองเจ้าขวนนี่ละ
โอ้ยชวนมาเด้อมากินข้าวมาแต่เก่ากำมือมันปลาเด็กเฮา
เออครับ
เออปลาเด็กมันแสบไหล
เฮ้ยปลาแดกโอ้
เออ
เสียบเลย
เออน่ากินเด้อ
โอ้โหปล่อยค่า
เฮ้ย ต่อมาดู
กินหลายยังไงไป
โอเคโอเค
ไม่เห็นในพ่อเขาใช้แมสไหม เขาใช้แมสไหมเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เจอกันเจอกันครับ มันมาหาบอย่างนี้มันมันเต็งมันเต็งชุดนั่นเนี่ยมันใช้ชุดธรรมดาได้ยัง
เพราะว่ากันเอฟซี
ว่าว่าที่ถอน อันนั้นว่า มันว่าความสีของคนอย่างที่เขาไปฟ้อง
ฟ้องมันเหรอ
มันใครคน
มา เอาเอาไหมเขาจะแค่ไหนมา จะบาทนะ มาพอมาผมจะไหน
เอาสวัสดี
หน้าผมรีบให้มา
เสียบเกาเสียบเกา ข้าวฉันป่ะ
เบิ่งเบิ่งแล้วเบียร์ตาหรือไหนไอ้ที่ว่าเข้าตาดิ
เอาจับดูหมดเลย
แขนมา
ก็จับหมุนก็จับได้ใกล้บุเป็นหมุนได้แบบนี้ก็คือได้แบบ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันเลยจะไม่ได้ผูกแขนเหมือนกันย้อนคาไอ้ทิศ เนาะเนาะแง่แง่อยู่เดี๋ยว
ไหนกันเนี่ย
ยากมาจากทางไหน
ลุงสี่ผายบทมันแล้ว ลุงสี่ผายบท
ได้ไปยังไม่มาเนาะ
บอกว่าชี้มาปุ๊บเห็นทางโค้งอ่ะเลี้ยวขวาเลยมันมีทางโค้งทางเดียวเราไปเนี่ย
โค้งแยกโค้งแยกว่าไหน
มันมีโค้งเดียวเดียวมาเนี่ย
ใหญ่ไปแล้ว ใหญ่ไปแล้วก็อ๋อขายคนเนาะ แบบว่า
ใส่ดีงัวได้บ่ ได้บ่ บ่เข้าแต่
ได้ที่กันนั่นละ
เดี๋ยวเอาแน่ไอ้มักไอ้มักเอาปาดเอาดีมานั่นน่ะ
ไอ้
เอาผู้ใดเมียนของคือเมียนว่าเบิดอะตะเนียนของแม่นบ่น่ะขากองขาเกินก็เอาไว้นั่น โอ้ยตาย กองเหยียบเนี่ยของตะลาเนี่ย
ทำท่าตีกอง
บ่เล่นเลย
โอ้
ทำท่าตีกองไหมเดี๋ยวก่อน นั่งทำสีมันนั่ง
อย่าลืมอย่าลืมเอากองเหยียบขึ้นนั่นแหละตะลาหมดเลยติดต้นหมากหมดเลย
ขายกับหัวมาผมบิดเรื่องท่าตีครับ
หัวทุกคนมีสับนี่ไปล่างนี่นะ
ดากดาก ดากมันนี่
หัวกับขาไว้
เนี่ยบีเอา
โมเมนต์ถ้ายามเขาถ่ายคลิปเขาต้องใส่คำสุภาพ ตูด
โอ้
ครับ เอาเอาตูด
ก้น
เอา
ก้น
ได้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  เอาตูดกับเท้าและหัว ไปทาดี
เอาเนี่ยเนี่ยบีท้าน่ะ ท้าหัวท้าอย่างนี้ อันนี้ไปล่างพอดีเลย เอาเขาเนี่ยกับเนื้อลาบนี่อันนี้ไม่เห็นเป็นต้มชิต้มนะ เอาไปล่าง
ไอ้สิเจ้าเอ็นเมียผมแล้วติ
เออกินเขายิ้มแล้ว
โอ้
เอาจะเปย์ร่างก๋วยเตี๋ยว
ยุงไรว่าหามออกปี
ครับผมให้ดีเงี้ยผมผมผูกเปย์ผูกยังนอนนี่ยัง
เราอีโบนะพอเราอีโบนะ
กระบอกนะ
ลิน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 
เป็นเป็นดาวแต้วร่างแต้ว
ยามเอา
กันบ่ได้ไป
มือการมืองานเนี่ยงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เด้อ
แต่ละที่ไป
มันไม่เป็นชั่วโมงเนี่ย ตาเดียวว่าเห็น ตาเดียวว่าเห็นมุ้งเนี่ย ตาเดียวว่าเห็น
เอาพี่น้อง เอาแปดนาทีเก้านาทีพอดีครับเอา ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้อง นี่งานกินนองไอเล่าครับเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
จบเลยเหรอจบเลยเหรอ